안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BLACKPINK กับ Taylor Swift นะครับคุณแม่ Taylor Swift ของเรา ในตอนนี้เนี่ยมีแฟนๆ ทั้งเหล่า Blink นะครับแล้วก็เหล่า Swiftie ที่ออกมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เนื่องมาจากโปรดิวเซอร์ของ Taylor Swift นะครับนั่นก็คือ Jack Antonoff ได้มีการออกมาทวิตนะครับพูดถึง BLACKPINK โดยใช้ข้อความว่า blackpinkforever นะครับเป็นข้อความสั้นๆ ที่มีชื่อ BLACKPINK กับคำว่า forever เนี่ยเรียงต่อกัน ซึ่งหลังจากที่มีการออกมาทวิตนี้นะครับของ Jack Antonoff ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของ Taylor Swift เนี่ยทั้งเหล่า Swiftie แล้วก็เหล่า Blink นั้นก็ต่างดีใจกันมากๆเลยนะครับ แถมยังมีการออกมาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ นานา ว่าทั้งสองคนนั้นทั้งแม่เทเลอร์แล้วก็ BLACKPINK นั้นเนี่ยจะได้มีผลงานร่วมกันหลังจากนี้หรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่งาน MTV Video Music Awards นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าแม่เทเลอร์ของเรานั้น enjoy กับการแสดงของ BLACKPINK มากๆ แถมยังดูเอ็นดูสี่สาว BLACKPINK กันสุดๆ ไปเลย ทั้งส่งเสียงเชียร์ทั้งกรี๊ดกันแทบจะคอแตกแล้วนะครับแต่ตอนที่ BLACKPINK เนี่ยขึ้นแสดงบนเวที รวมไปถึงยังมีการใช้เพลง Pink Venom เนี่ยเพลงใหม่ล่าสุดของ BLACKPINK ประกอบกับคลิปวิดีโอใน Instagram นะครับแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆในตอนนั้น แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับเพียงแค่รู้สึกขอบคุณที่ Taylor Swift เนี่ยเอ็นดูสี่สาว BLACKPINK กันอย่างมากๆขนาดนี้ แต่ในตอนนี้เนี่ยพอมาเห็นโปรดิวเซอร์ Jack Antonoff นะครับทวิตชื่อข้อความเป็น Blackpink Forever เนี่ยก็นำมาเชื่อมโยงกันแล้วว่านี่จะเป็นการร่วมงานกันของ BLACKPINK แล้วก็ Taylor Swift หรือเปล่า ซึ่ง BLACKPINK ก็จะยังมีอัลบั้มนะครับที่ยังไม่เปิดเผยชื่อเพลง แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดของ BLACKPINK เนี่ยออกมาเลยแถมการ comeback นั้นเนี่ยยังไม่ถึงในตอนนี้รอไปประมาณวันที่ 16 กันยายนเลยแฟนๆก็เลยคาดเดากันไปนะครับว่านี่จะมีการร่วมงานกันหรือเปล่าระหว่าง Taylor แล้วก็ BLACKPINK ซึ่งอาจจะเป็นเพลงใดเพลงหนึ่งในอัลบั้มก็ได้ ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยแฟนๆน่าจะดีใจกันมากๆเลย และเพลงนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกเพราะว่าทั้งแฟนคลับของ BLACKPINK แล้วก็แฟนคลับของแม่ Taylor Swift เนี่ยก็มีมากมายทั่วโลกเลยเช่นเดียวกัน ถ้าหากทั้งสองคนนั้นนะครับทั้งตัวแม่จากฝั่งเกิร์ลกรุ๊ป K-POP มาร่วมงานกับ Taylor Swift นะครับที่เป็นอีกหนึ่งตัวแม่ในวงการเพลงสากลเนี่ยน่าจะช็อกวงการแล้วก็ทำให้เขย่าวงการเพลงทั่วโลกได้อย่างมากมายเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเพียงแค่โปรดิวเซอร์นะครับออกมาทวิต Blackpink Forever เนี่ยทั้งแฟนคลับจาก BLACKPINK แล้วก็แฟนคลับของ Taylor Swift นั้นก็ดีใจกันมากๆแล้ว ต่างออกมาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ แล้วก็มารอลุ้นพร้อมกับตั้งความหวังไว้สูงมากๆนะครับยังไงก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่า BLACKPINK ของเรานั้นเนี่ยจะมีเพลงไหนในอัลบั้มหรือเปล่าที่ได้ทำงานร่วมกันกับ Taylor Swift จะเป็นการร้องเพลงร่วมกันเลยหรือไม่ หรือว่าจะเป็นเพียงแค่โปรดิวเซอร์ Jack Antonoff นะครับจะมาทำงานให้กับ BLACKPINK มาทำเพลงให้กับ BLACKPINK เนี่ยก็ต้องมารอดูกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆแล้ว ถ้าหากได้ Jack Antonoff นั้นมาทำเพลงให้ BLACKPINK ในอัลบั้มนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ปังมากๆ เพราะว่ารางวัลเนี่ยก็การันตีมากๆแล้วสำหรับความเก่งกาจของ Jack Antonoff หรือว่าถ้าหากได้ร่วมงานกับแม่ Taylor Swift จริงๆเนี่ยก็จะยิ่งเป็นเรื่องราวที่น่าดีใจไปใหญ่เลย เพราะว่าแฟนๆนั้นเนี่ยก็ต่างชื่นชอบโมเมนต์ที่น่ารักนี้นะครับระหว่าง BLACKPINK แล้วก็ Taylor Swift มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับทั้งแฟนคลับของ BLACKPINK แล้วก็แฟนคลับของแม่ Taylor นั้นรู้สึกยังไงกันบ้างคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคิดว่าการทวิตของ Blackpink Forever นั้นจาก Jack Antonoff นะครับจะมีความเกี่ยวข้องกันกับอัลบั้มใหม่ของ Blackpink หรือเปล่ารวมไปถึงเพลงในอัลบั้มของ Blackpink นั้นจะมีการทำงานร่วมกันกับ Taylor Swift ไหมเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยที่สำคัญนั้นอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink กับการคัมแบ็กครั้งใหม่รวมไปถึงมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเพลงในอัลบั้มของ Blackpink นั้นจะได้มีการร่วมงานกันจริงๆหรือเปล่ากับแม่ Taylor Swift นะครับมารอลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง